รับบทเป็นสร้อยฟ้า
สำราญรื่ชื่นอารมณ์ แสนสุขสม ไม่สาง หมดทุกคน มีหนทางเหมือนแสงสว่างสดใส คงได้ พระไวยหน้าหวาน ดังที่อาจารย์ ท่านแจ้ง เร็วใช้ จริต พิชิตแรง แล้วเสแสร้งเข้าใส่ เสน่ห์เข้มข้น มนต์ขลัง คงได้ สมหวัง พระไวย
มาแล้วครับทางด้านนางไหมกับนางหม่อน
นี่
พระเจ้า
นางหมอนนางไหม
เจ้า
ข้าเจ้านั้นกลัวกลัว ว่าจะได้ผลเหรอฮะ
บ่ต้องกลัวค่ะเจ้า
เรื่องผีสางนางไม้ ถ้าทำว่าดีมันก็จะเข้าตัวเอาเนอะ
โอ้ยบ่ต้องกลัวหรอกค่ะเจ้าเรื่องแค่นี้เองนะคะเจ้าอยู่อย่างสวยๆแต่งสวยๆรอเลยนะคะเจ้า
แต่ก็ดีเหมือนกัน พ่อพนายก็จะได้รักข้าเจ้าสร้อยฟ้าแต่เพียงผู้เดียว
มันเป็นเรื่องน่าเสี่ยงนะเจ้า เราบอกมีอะไรจะเสียแล้วนะเจ้า
ใช่ค่ะเจ้านี่มาหรือยังนะเจ้า
เจ้าอะ
ก็นั่นน่ะสิเจ้า
คิดถึงพ่อพนาย พ่อจะหมื่นไว้
อุ้ยแต่งตัวสวยเลย
หัวใจไฟหาเจ้า
ขอบคุณนะคะ
จึงมาเฝ้า เจ้าสร้อยฟ้า
ขอบคุณป้าต่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ
สนิท เสน่หา
ค่ะ
ยอดชีวาชื่นชีวี สร้อยฟ้าอยู่ ไม่เล่า คิดถึงสาวทุก นาที
ได้ยินเสียงอะไรวะ
ท่วมท
เสียงที่ไหนนะเจ้า
น ล้นฤดี ทุกนาที ไฟถึงเธอ
เอ๊ะนาน
แม่เจ้าสร้อยฟ้า
เสียงใคร
ระไว้ อยากเจอ
น้องคงละเมอ
พี่อยากเจอจริงๆแม่เจ้าสร้อยฟ้าอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะนาน เสี ยงใคร
พระไวย อยากเจอ
น้องคงระเมอ
อยากเจอจริงๆแม่เจ้าสร้อยฟ้า
พนาย
อุ้ย อุ้ยตายแล้วเห็นผลไวมากเลยนะเจ้า
เจ้าทำอะไรอยู่ พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกินแม่เจ้าสร้อยฟ้า
ข้าเจ้าก็คิดถึงพ่อพนาย
แม่สร้อยฟ้า มาระสิง
เจ้า
มารับ
เขินเจ้า
พี่ หน่อยน้อง มาอยู่ข้างๆ ประคับประคอง มาเถิดน้อง
อย่านะเจ้า
รับพี่
ด้วยเล่ห์กล มนต์เสน่ห์
รบกวนหรือเปล่า
พระไวยหันเห มา คงถึงคราว สร้อยฟ้า คงสุขเรือง วันนี้
มาให้พี่
อย่าเจ้า
กอดจูบ
อย่าพ่อพนาย
แม่งามรูปเรือนเรือง
ข้าเจ้าเขินไปหมดแล้วนะเจ้า
น้องอย่าเหิน เดินห่าง อย่าลาร้างข้างพี่
น้องมา ให้จูบ กอดจับ
หอมเหลือเกิน
แล้วให้ประคับ ประคอง
พี่จะมา บอกน้อ
จริงเหรอเจ้า
ง จะมาร่วมห้อง คืนนี้ หลัง จากกลับ จากงาน จะรีบ กลับบ้าน ทันที
พ่อพนาย
คืนนี้ขอให้พี่
อายนางมนต์นางไหมนะเจ้า
ได้หลับนอนกับเจ้านะจ๊ะแม่เจ้าสร้อยฟ้า
อุ้ยมาต้องอายแล้วเจ้า ก็ เจ้า